สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์โรงละครในจินตนาการรอบใหม่ประจำ patch จันทราที่ 4 เนาะซึ่งรอบนี้ก็3ธาตุตามภาพเลยฮะ เป็นธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุหิน ซึ่งมองว่าภาพรวมธาตุเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรฮะ ติดแค่ว่ามีธาตุหินที่หลายคนเนี่ยตัวละครอาจจะน้อยเนาะทางด้าน monster ก็คือตามภาพเลย ถือว่ามาตึงพอสมควรเหมือนกัน แต่ผมว่าภาพรวมแล้ว mechanic เนี่ยเราสู้ได้ไม่ยากไม่ได้ซับซ้อนเนาะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันฮะเทคนิคการผ่านการสู้บอสแต่ละตัวหรือว่าการเล่นฮะโรงละครแต่ละห้องเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันเนาะเช่นเคยเลยก่อนไปชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมเลยฮะสำหรับในส่วนอย่างแรกเลยนะฮะเรามาดูกันที่เงื่อนไขหรือว่ากติกาในการเล่นรอบนี้กันฮะเรื่องของธาตุก็เป็นธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุหินเนาะส่วนตัวละครฟรี 6 ตัวเนี่ยก็จะเป็นตามภาพเลยฮะเป็นโยอิมิยะกามิงเย่หรานบาบาร่าชิโอริแล้วก็หยุนจินฮะ6ตัวละครที่ผมมองว่าสามารถใช้งานได้สบายๆเรื่องของห้องแรกๆเนี่ยคือแบกได้เลยแล้วก็บางตัวละครเนี่ยเก็บไว้ใช้ห้องท้ายๆก็ใช้งานดีมากๆเนาะสำหรับตัวละครเปิดฉากในรอบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะเรื่องของโหมดการเล่นยังคงเหมือนเดิมเลยโหมดสูงสุดเนี่ยจะเป็นโหมดจันทราแล้วก็เงื่อนไขในการเล่นฮะเราจะไม่ต้องมีตัวละครพอตามที่เขากำหนดฮะและก็ต้องมีเลเวลถึงมีธาตุตรงด้วยตามนี้เลยที่เขากำหนดฮะใครตัวละครถึงโหมดไหนก็จะสามารถเข้าไปเล่นที่โหมดนั้นได้นั่นเองฮะทีนี้ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูกันที่บอสทั้งหมดเลยในรอบนี้รวมไปถึงห้องจันทราด้วยบอสตัวแรกเนี่ยจะเป็นบอสลูกบาศก์รูนตัวนี้คือตัวเก่าฮะง่ายอยู่แล้วเน้นทำ damage กับบอสพอบอสล็อก cap เลือดมันเสกลูกน้องมาแล้วก็ตีลูกน้องให้ถูกต้อง1ตัวแล้วก็ไปตีบอสง่ายๆจบเลยสำหรับบอสตัวนี้บอสตัวนี้เนี่ยจะใช้ธาตุไหนทีมไหนเนี่ยผมมองว่ารอบนี้เราสามารถสู้ได้ สบายๆเนาะถัดไปฮะบอสตัวที่2กันบ้างบอสตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นบอสที่มา2ตัวก็คือเป็นไฟทุย2ตัวฮะบอสตัวนี้มันจะมีความน่ารำคาญก็คือมันจะค่อนข้างแว้นฮะแนะนำว่าพยายามแพ็คมอนให้ได้ตีมอนให้ตายพร้อมกันเนี่ยจะจบได้ง่ายแล้วก็จบได้ไวมากที่สุดเนาะแล้วก็ตัวของบอสเนี่ยมันจะมีการแปะบ่วงกับตัวละครแล้วด้วยเลือดของตัวละครที่มีบ่วงฮะจะลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าใคร damage น้อยฆ่าช้าเนี่ยเราอาจจะตายได้ก็เชียร์ว่าพกตัวละคร heal ไว้ล้างบ่วงสักหนึ่งตัวก็จะผ่านได้ง่ายเลยสำหรับห้องนี้ฮะแล้วก็ถัดไปฮะบอสตัวที่3จะเป็นบอสนกที่มีการเปิดเกาะไฟก็เชียร์ว่าให้พกตัวละครธาตุน้ำไป1ตัวถ้าเกิดว่าตัวละครธาตุน้ำของเราเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีไกลได้อย่างเช่นพวกตัวละครธนูหรือว่า ตัวของฟูรีน่าอันนี้ดีมาก แล้วแค่กด skill ซีฟูจะ auto ปลดโล่ได้ทันทีเลย ก็เชียวห้องนี้เนี่ยเก็บตัวของฟูรีน่าเอามา หรือเก็บตัวละคร damage น้ำมาเนี่ยคิดว่าน่าจะผ่านได้ ล้างเกล็ดไฟได้ผ่านได้ สบายๆแล้วที่เหลือก็เอา damage อัดได้เลย บอสเนี่ยมันจะมีต้านไฟด้วยเล็กน้อย ก็เชียร์ว่าให้ใช้ตัวละคร damage เป็นธาตุอื่นฮะ ใครมีตัวละครธาตุน้ำมาก็คือครบจบเลยก็จะผ่านได้ง่ายอยู่แล้วนะฮะ ต่อไปห้องสุดท้ายห้องนี้เนี่ยน่ารำคาญเหมือนกันเพราะว่าเป็นโล่ธาตุหินเนาะวิธีการปลดโล่ก็คือเราต้องใช้ตัวละคร damage ธาตุหิน หรือว่าตัวละครที่เป็นดาบใหญ่ก็จะเบรกโล่ได้ค่อนข้างไวฮะอย่างเช่นใครอยากเบรกไวๆให้ใช้จงหลีนาเวียพวกนี้เนี่ยจะเบรกโล่ได้ค่อนข้างไวอยู่แล้ว หรือว่าใช้ตัวละครดาบใหญ่ตีโล่หินก็ได้เหมือนกันฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตีโล่หินเนี่ยบอสมันจะอึดมากเราตีไม่ทันฮะก็เชียร์ว่าหาตัวละครปลดโล่ธาตุหินไปสักหนึ่งตัว ที่เหลือก็อัด damage คือผ่านได้ง่ายชิวๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะมาดูกันที่ห้องจันทราที่ 1 กัน ห้องจันทรา1เนี่ยผมบอกเลยว่าเห็น list monster แล้วหลายคนอาจจะน่ากลัวฮะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่า monster พวกนี้เนี่ยมันจะมาทีละ 1 ตัว แล้วเราเนี่ยจะไปฮะต้องรีบตีให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ คือ monster เนี่ยมันไม่ได้อึดมากมายฮะแต่ว่ามันจะถ่วงเวลาเรา มันจะมาทีละตัวฮะถ้าเกิดว่าเราอยากทันเนี่ยเราต้องฆ่ามอนได้ไวต่อตัวนึงเนี่ยมากๆเลยฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นง่ายเนี่ยเราจำเป็นต้องมีตัวละครโล่หรือว่าตัวละคร heal ก็ได้ฮะเพราะตัวละครเราเนี่ยจะโดน damage ธาตุหินไปเรื่อยๆไปเรื่อยแต่ว่า damage เนี่ยมันจะไม่แรงมากเราสัก 2-3 พันแต่ว่าโดนเรื่อยๆ ก็เชียร์ว่าใช้ตัวละครโล่หรือว่าตัวละคร heal เนี่ยจะผ่านได้ไม่ยากแล้วที่เหลือก็อยู่ที่ damage แล้วฮะถ้าเกิดว่าเราแรงพอฆ่ามอนได้ไวเนี่ยเราจบห้องนี้ได้ทันเนาะแล้วก็ถัดไปฮะห้องจันทราที่ 2 ห้องสุดท้ายแล้ว ห้องนี้เนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย monster เนี่ยมันจะเน้นทำ damage แช่แข็งกับเราฮะมันจะมีธาตุน้ำแข็งกับธาตุน้ำถ้าเกิดว่าเราโดนแช่แข็งเนี่ยบอสมันจะใช้ท่าทำน้ำแข็งแตกแล้ว damage เนี่ยมันจะแรงมากเรามีโอกาสโดน one shot แล้วก็ตายได้เลย ก็เชื่อว่าบอสตัวนี้พยายามหลีกเลี่ยงการโดนแช่แข็งฮะเราอาจจะใช้ตัวละครธาตุไฟไปทำให้ตัวละครติดไฟตลอดอย่างเช่นเบนเน็ตเนี่ยเราก็จะไม่โดนแช่แล้วหรือว่าเราเน้นหลบการแช่แข็งเอาก็คิดว่าน่าจะผ่านได้ไม่ยากแล้ว ที่เหลือก็เน้นไปที่ damage อัดตัวบอสตัวนี้ได้เลยนะฮะสำหรับในส่วนถัดไปนะฮะมาดูที่ตัวละครรับเชิญ แล้วก็ buff การ์ดรอบนี้กันรับเชิญเนี่ยจะเป็น 4 คนเลยนะฮะตึงๆเลย แก๊งจันทาฮะพี่ฟลินอิเนฟาเนเฟอร์ แล้วก็รอมาเนาะเป็น 4 คนเลย ใครมีก็สามารถใส่เอามาใช้งานกันได้ฮะรวมไปถึงตัวละครผมเชื่อว่าใครที่มีตัวละครเพียงพอเนี่ยพยายามใส่ตัวละครให้ครบให้ได้ เพราะว่าเราจะได้ buff การ์ดเลเวลข้างล่างเนี่ยค่อนข้างเยอะแถมช่วยได้ดีมากในเรื่องของ buff การ์ดตรงนี้เนาะแล้วก็เรื่องของพรเนี่ย buff การ์ดรอบนี้ถือว่าดีมากครับผมเชื่อว่าพยายามเล่น buff การ์ดพรระเหยให้เยอะๆฮะเพราะว่า ช่วย damage ได้ดีมากใครที่มีตัวละครธาตุน้ำธาตุไฟเยอะเนี่ยการระเหยก็จะช่วยได้ฮะส่วนการตกผลึกเนี่ยให้เลือกตามธาตุที่เรามีเยอะฮะก็เชียร์ว่าเลือกเป็นผลึกไฟก็ได้แล้วก็เลือกฝั่งซ้ายมันจะเป็นเรื่องของการเสริม damage ประมาณนี้คิดว่า buff การ์ดรอบนี้เนี่ยช่วยได้ค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่ damage ยังไม่ค่อยเยอะ damage ไม่เพียงพอเนี่ยโดยเฉพาะ buff การ์ดระเหยก็จะแรงมากๆนะฮะสำหรับในส่วนถัดไปนะฮะเราจะมาไกด์แนวทางการเล่นในโรงละครรอบนี้กันฮะซึ่งรอบนี้แนวทางการเล่นเนี่ยจะเหมือนเดิมเลยเราจะพยายามเน้นใช้การ์ดตัวละครเลือกตัวละครเนี่ยให้เพียงพอตัวละครแบกๆเนี่ยมาใช้งานในห้องบอสถัดไปให้พร้อมก่อนฮะก็เชียร์ว่าเลือกตัวละครสัก2ตัว3ตัวแล้วก็อย่าลืมนะฮะสลับไปเลือก buff การ์ดด้วยเพราะ buff การ์ดเนี่ยช่วยแบก damage ได้เยอะมากโดยเฉพาะใครที่เลือก buff การ์ดไปแล้วได้เวล4เนี่ยมันจะแรงมากมันจะแบกมากสำหรับใครที่ตัวละครยังไม่เยอะ damage ยังน้อยเนี่ย buff การ์ดก็ถือว่าค่อนข้างช่วยก็เชียร์ว่าเลือกตัวละครสัก2ตัว3ตัวสลับมาเลือก buff การ์ดสักใบ2ใบ buff การ์ดเนี่ยเราเชียร์ว่าให้เลือก buff การ์ดเป็นระเหยเอาไว้ก่อนนะเพราะว่า damage จะแรงมากแล้วก็ตัวละครไฟตัวละครน้ำเนี่ยคิดว่าเราจะมีกันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็เชียร์ว่าเน้นเลือก buff การ์ดระเหยไปเรื่องการเลือกห้องเนี่ยแนวทางการเลือกห้องเนี่ยผมเชียร์แบบเดิมนะฮะพยายามเลือกห้องที่ตัวละครน้อยๆ monster มาเยอะมากเราจะไม่ต้องแพ็กมอนเราจะเคลียร์มอนได้ง่ายฮะอย่างเช่นห้องที่เป็น Rune Guard แบบนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายหรือห้องที่เป็น monster ที่มีเป้าเดียวมีตัวเดียวเราก็จะสู้ได้ค่อนข้างง่ายหรือเป็นห้องที่เราเนี่ยไม่ต้องไปปลดโล่ทำให้อะไรให้มันวุ่นวายฮะคือเน้นอัด damage ก็จบได้แล้วห้องพวกนี้เนี่ยผมเชียร์ว่าพยายามเลือกไว้มันจะเป็นห้องที่เราเนี่ยผ่านได้ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมจะพาไปดูที่ห้องที่เป็นห้องที่4ที่เป็นห้องกันป้อมเนาะห้องนี้จะเป็นห้อง free win เหมือนเดิมเลยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็จะมีความยากพอสมควรฮะก็จะเป็น2ห้องตามภาพห้องแรกเลยจะเป็นห้องสลามไฟห้องนี้เนี่ยมันจะเป็น monster ไฟจะเป็นส่วนใหญ่ฮะใครที่พอมีตัวละครธาตุน้ำอาจจะใส่เข้าไป1ตัวอีก 2-3 ตัวละครเนี่ยเราอาจจะใส่ตัวละครที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ลงไปได้ฮะเราพยายามตีสลามให้ได้เร็วที่สุดฮะเพราะว่าสลามเนี่ยมันตีได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วแถมมันติดไฟตลอดโดนระเหยเรื่อยๆเนาะตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะผ่านได้ไม่ยากฮะสำหรับห้อง 4 ผมเชียร์ว่าให้เลือกเป็นห้องสลามไฟแต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครไฟตัวละครธาตุน้ำเนี่ยเราไม่ค่อยมีเราจะเลือกเป็นอีกห้องนึงเป็นห้องกลุ่มเอลไมต์ตามภาพเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่จากที่ผมลองเล่นมาฮะพวกกลุ่มเอลไมต์เนี่ยมันจะโฟกัสพุ่งเข้ามาใส่เรามาตีเราแล้วก็พุ่งตีป้อมเนี่ยค่อนข้างไวมันจะแพ็กมอนหรือว่าขัดศัตรูเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงฮะแถม monster เนี่ยมาตีเรากระเด็นด้วยก็เชียร์ว่าถ้าเกิดจะเอาง่ายเลือกห้องสลามเนี่ยก็จะดูง่ายมากกว่าฮะเพราะว่าเราปิดมอนได้ค่อนข้างไวด้วยและก็สำหรับห้องปกติอื่นๆเนี่ยก็เชียร์ว่าให้เน้นห้องที่ monster มาเยอะมากหรือว่า monster ที่เราเนี่ยมีตัวละครชนะทางชนะ mechanic พอดีก็จะสู้ได้ไม่ยากแล้วนะฮะ สำหรับในส่วนถัดไปนะฮะเราจะมาไกด์เทคนิคในการสู้บอสห้องจันทรากัน เริ่มดูกันที่ห้องจันทราแรกจันทราที่1เนาะห้องนี้เนี่ยมันจะมี mechanic ที่เราจะโดน damage ธาตุหินไปเรื่อยๆทีละ 2,000 3,000 ฮะผมเชื่อว่าเราควรจะติดตัวละครโล่หรือว่าตัวละคร heal ได้หรือจะเป็นตัวละคร damage เนี่ยที่มีการ heal ตัวเองได้เราจะเอาชีวิตรอดจากห้องนี้ได้ง่ายสบายๆแล้วเรื่อง monster เนี่ยมันไม่ยากเลยฮะ monster สิงสาราสัตว์เนี่ยมันจะมาทีละตัวแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทีละตัวฮะแล้วก็ monster เนี่ยมันไม่ได้อึดอะไรมากมายด้วยเราเน้นอัด damage ใส่ตัวของ monster ได้เลยก็จะผ่านได้ค่อนข้างง่ายแล้วสำคัญแค่ว่าระยะเวลาที่มันให้เราตีเนี่ยใครจะเอาดาวครบเนี่ยระยะเวลามันจะเหลือน้อยมากเราต้องตี monster แต่ละตัวเนี่ยได้ไวมากๆฮะเลยแล้วถ้าเกิดเราเสียเวลากับตัวตัวนึงไปเนี่ยอาจจะไม่ทันฮะก็เชียร์ว่าพยายามหาตัวละคร damage แรงๆอัด damage ใส่ตัวของ monster ได้เลยและใครกลัวตายเนี่ยติดตัวละครโล่หรือ heal มาสักตัวหนึ่งห้องนี้ถือว่าครบจบแล้วจะเป็นตี้ไหนทีมไหนเนี่ยคือสามารถสู้ได้หมดเลยจะใช้ตัวของนิวิเลตก็ได้หรือใครที่มีตี้ damage แรงๆตี้พีฟลินตี้เนเฟอร์ตี้ Columbina หรือตี้นาเวียหรือตัวละครอะไรก็ได้ฮะที่ damage แรงๆและสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องปิด monster ได้ค่อนข้างไวเนี่ยห้องนี้คือสู้ได้แล้วก็ผ่านได้หมดเลยใครที่แรงพอเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ตัวละคร heal หรือว่าโล่เลยก็ได้เราฆ่ามอนให้จบให้ได้ไวที่สุดฮะก็จะผ่านแล้วคือ monster บางตัวเนี่ยมันจะมีท่าพุ่งท่าดันแล้วก็ท่าไถด้วยผมเชื่อว่าให้เราเนี่ยไปเล่นอยู่ที่มุมห้องฮะหันหลังชนกำแพงเข้าไว้เวลา monster เนี่ยมันดันเรามันพุ่งใส่เราเนี่ยเราก็จะไปอยู่ด้านหลังของมันฮะที่ชนกำแพงแล้วก็ monster ตัวใหม่ที่มันเกิดมาเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเราพอดีแล้วก็จะแพ็กมอนตีที่จุดเดิมได้ง่ายๆชิวๆฮะก็เชียร์ว่าพยายามเล่นหลังกำแพงตรงที่มอนเกิดเนี่ยก็จะสู้ได้ค่อนข้างง่ายแล้วที่เหลือก็เอาตัวละครอัด damage จบให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูกันที่บอสจันทาที่2กันบอสจันทา2เนี่ยถือว่าค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันฮะบอสตัวนี้มันจะมีท่าแว้นค่อนข้างเยอะด้วยแถมบอสเนี่ยมันใช้ combo แช่แข็งเป็นหลักนะถ้าเกิดว่าเราโดนบอสแช่แข็งเนี่ยบอสจะมีการใช้ท่าทำให้เราเนี่ยติดน้ำแข็งแตกแล้ว damage เนี่ยมันจะแรงมากก็ให้ระวังการแช่แข็งของบอสให้เน้นหลบฮะหรือว่าใช้ตัวละครที่เราเนี่ยติดท่าตลอดอย่างเช่นตัวของเบนเน็ตเนาะเราติดไฟตลอดก็จะไม่โดนแช่แล้วสบายๆฮะที่เหลือฮะใช้ตัวละครไหนธาตุไหนก็ได้ในการอัด damage ยัดใส่ตัวบอสได้เลยทีนี้ในส่วนของบอสฮะมันจะมีท่าที่วางทุ่นระเบิดทำ damage น้ำแข็งกับเรารัวๆด้วยท่านี้เนี่ยค่อนข้างอันตรายมากเพราะว่ามันจะแปะน้ำแข็งใส่เรารัว เรามีโอกาสโดนแช่รัวๆได้ก็เชียร์ว่าให้ใช้ตัวละครธาตุไฟในการโจมตีใส่ทุ่นระเบิดฮะทุ่นระเบิดก็จะหายไปแล้วเราก็จะค่อนข้างปลอดภัยพอสมควรฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วพยายามยัด damage ใส่ตัวละครบอสได้เลยใครที่ใช้เป็นทีมธาตุไฟตัวไฟอยู่แล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายอยู่แล้วใครที่ไม่มีผมมองว่าตัวละครอื่นๆก็สามารถสู้ได้ผ่านได้ไม่ยากฮะก็คือเน้น damage อัดใส่ตัวบอสเลยแล้วก็ระวังเรื่องการโดนแช่เท่านี้คือผ่านได้ครบจบแล้วนะฮะ ในส่วนหัวข้อต่อไปนะฮะเราจะมาดูกันที่เทคนิคในการสู้บอสห้องปกติกันบ้างเริ่มดูกันที่ห้องแรกเลยเป็นห้องที่3เนาะบอสตัวนี้เนี่ยจะเป็นบอสลูนลูกบาศก์ฮะบอสตัวนี้คือสู้ได้ง่ายอยู่แล้วเราใช้ทีมไหนใช้ตัวไหนใช้ธาตุไหนเนี่ยก็คือสามารถสู้ได้สบายๆเลยฮะคือเน้นยัด damage อัด damage กับตัวบอสเลยพอบอสเนี่ยเลื่อนลงไปฮะเหลือ1ใน4มันจะทำการล็อก cap เลือดแล้วก็เสกลูกน้องออกมาให้ตีลูกน้องที่มีวงกลมสีเหลืองฮะพอเราตีตายบอสเนี่ยจะเปิดให้เราโจมตีตอนที่มันล้ม stun ก็จะโดน damage เยอะด้วยเท่านี้คือครบจบแล้วมองว่าบอสตัวนี้เนี่ยน่าจะสู้กันได้ง่ายและก็สู้กันได้สบายๆอยู่แล้วใครที่ยังไม่มีตัวละครแบกๆเนี่ยใช้ทีมฟรีแบบผมก็ได้ฮะใช้เป็นโยอิมิยะแล้วก็บวกตัวละครฟรีที่เขาแจกมาเนี่ยสามารถจบห้องนี้ได้สบายๆเวลาเหลือๆด้วยผมจะมองว่าห้องนี้ไม่ยากเลยฮะสำหรับบอสตัวแรกเนาะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะจะเป็นบอสตัวที่2กันแล้วบอสฉากที่6เนาะบอสตัวนี้เนี่ยจะเป็นบอสฟาทุยมาพร้อมกันเลย2ตัวฮะเชียร์ว่าให้พยายามตีตัวฟาทุยที่เป็นธาตุลมก็คือตัวขวาฮะตัวสีเขียวเนาะตัวสีฟ้าเนี่ยที่เป็นธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาหาเราอยู่แล้วก็จะเป็นการแพ็กมอนได้สบายๆเลยผมเชื่อว่าพยายามตี2ตัวให้ได้พร้อมกันนะเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาได้ค่อนข้างเยอะถ้าตีทีละตัวเนี่ยเรามีโอกาสไม่ทันค่อนข้างสูงเนาะก็เชียร์ว่าให้โฟกัสไปที่ฟาทุยตัวขวาที่เป็นธาตุลมอีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะพุ่งเข้ามาเป็นการแพ็กมอนแบบง่ายๆชิวๆเลยฮะแล้วก็ข้อระวังเลยฟาทุยเนี่ยมันจะมีการแปะบ่วงให้ตัวละครเราด้วยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีบ่วงอยู่ฮะเลือดของตัวละครเรามันจะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เชียร์ว่าใส่ตัวละคร heal มาล้างบ่วงก็จะสู้ได้ค่อนข้างง่ายฮะหรือใครที่ไม่มีจริงเราไม่จำเป็นฮะต้องล้างบ่วงก็ได้ใครที่ damage พอใครที่ damage ถึงเนี่ยเราปิดบอสได้เร็วปิดบอสได้ทันเนี่ยเราไม่จำเป็นฮะต้องใส่ตัวละคร heal ก็ได้ผมจึงมองว่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ไม่ได้ยากมากขอแค่เราฮะแพ็กมอนตี monster ให้ได้พร้อมกันเราจบได้ค่อนข้างไวฮะเรื่องของธาตุเนี่ยใช้ธาตุอะไรก็ได้ใช้ทีมไหนใช้ combo ไหนเนี่ยก็คือสามารถสู้ได้ทั้งหมดเลยก็เชียร์ว่าพยายามหาตัวละคร damage แรงๆที่ตีกลุ่มตีหมู่ได้แพ็กมอนให้ได้ห้องนี้ผมมองว่าผ่านได้สบายๆนะฮะส่วนใครที่ตายสู้ยากเนี่ยก็ใส่ตัวละคร heal มาสักหนึ่งตัวล้างบ่วงได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะบอสตัวที่ 3 เป็นบอสนกไฟฉากที่ 8 เนาะเปิดมาถึงฮะบอสเนี่ยทำการแปลงร่างเป็นนกไฟแล้วก็เปิดเกราะไฟฮะเราต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำในการล้างเกราะไฟ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวละครธนูที่เป็นธาตุน้ำหรือว่าตัวละครที่ตีไกลได้อย่างฟูริน่าแบบนี้เนี่ยซีฟู้ดมันขึ้นไปตีได้เลย มันจะปลดโล่ได้ง่าย และก็สบายมากก็เชียร์ว่าใครที่มีนิวิเลตมีฟูริน่าเนี่ยห้องนี้ค่อนข้างเก่งฮะเก็บมาสู้ห้องนี้เลย พอบอสเปิดโล่ไฟเลยฮะบอสจะทำการยิงลูกไฟมา 2 ลูกฮะมันจะวางเป็นแท่นอยู่ที่ 2 อัน เชียร์ว่าให้ตีแท่นทั้ง 2 อันให้แตกฮะโดยการใช้ธาตุน้ำแค่สะกิดก็คือแตกแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเป็นตัวละครตีใกล้เนี่ยยิ่งจำเป็นต้องตี 2 อันนี้ให้ได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดมันบินลงมาแล้วมันเก็บแท่นได้เนี่ยบอสมันจะบินขึ้นไปสูงๆข้างบนฮะทำให้ตัวละครที่เราตีระยะใกล้หรือตีระยะกลางเนี่ยมันจะตีไม่ถึงเราจะเบรกได้ช้ามากๆเสียเวลามาก แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นฟูริน่าเราไม่จำเป็นต้องตีก็ได้ เพราะซีฟู้ดเนี่ยมันจะขึ้นไปตีให้ auto สบายๆอยู่แล้ว แต่ใครใช้ตัวละครธาตุน้ำที่เป็นตัวละครอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นพี่นิวพวกอายาโตะในน้อยเย่หลานเนี่ยก็เชียร์ว่าให้ตีแท่นไฟ2อันนี้บอสเนี่ยมันจะบินต่ำเราจะตีถึงแล้ว และพอเราเบรกได้ฮะมันก็จะล้มแล้วเราก็ยัด damage ได้เลยบอสตัวนี้ข้อควรระวังเลยฮะมันมีต้านไฟด้วย ก็เชียร์ว่าพยายามหลีกเลี่ยงตัวละคร DPS ที่เป็นธาตุไฟ ให้ใช้ตัวละคร damage เนี่ยที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุหินแทนที่ห้องนี้ ก็จะผ่านได้ไม่ยากแล้ว แล้วก็อย่าลืมเก็บตัวละครธาตุน้ำที่เบรกโล่เก่งเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะฟูริน่าห้องนี้ถือว่าแบกมากฮะถ้าเกิดว่าเบรกได้ไวแล้วอัด damage ได้ไวผมมองว่าห้องนี้เนี่ยผ่านได้สบายๆอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะจะเป็นบอสห้องสุดท้ายกันแล้วฉากที่ 10 เนาะบอสตัวนี้จะเป็นบอสโกเรมฮะบอสม้าโกเรมเนี่ยจะมีการเปิดโล่ธาตุหิน ซึ่งโล่มันเนี่ยจะหนามากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่เบรกโล่เราจะตี damage แทบไม่เข้าเลยฮะมันจะต้านทาน damage ที่เยอะมาก ก็เชียร์ว่าต้องใช้ตัวละครปลดโล่ให้มันล้มก่อน damage เราเนี่ยจะเข้าได้ค่อนข้างแรงแล้ว วิธีการปลดโล่ง่ายๆเลย ให้ใช้ตัวละคร damage ธาตุหิน ตัวละครที่ปลดโล่ไวที่สุดเลย ก็จะเป็นตัวของนาเวียฮะ ใครที่ไม่มียืมนาเวียเพื่อนมาเนี่ยบอกเลยว่าห้องนี้จะปลดโล่ไวมากๆถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นนาเวียคู่กับจงหลีเนี่ยอันนี้คือโหดเลยฮะเพราะจะเบรกโล่ได้ไวแบบมากๆเลยที่จริงแล้วเนี่ยเรามีแค่นาเวียตัวเดียวก็คือเบรกโล่ได้ไวแล้ว จงหลีตัวเนี่ยอาจจะเบรกโล่ได้ช้าหน่อยฮะเพราะว่าต้องรอ skill ถึง 2 รอบ 3 รอบ จึงจะเบรกโล่ได้นะก็เชียร์ว่าให้ใช้ตัวของนาเวียก็จะเบรกโล่ได้ไวที่สุดฮะส่วนใครที่ไม่มีตัวละคร damage ธาตุหินเลย ใช้ตัวละครอื่นๆได้ไหมได้เหมือนกันฮะให้ใช้เป็นตัวละครอื่นๆ ที่เป็นตัวละครดาบใหญ่ฮะก็จะตีเบรกโล่ธาตุหินได้ค่อนข้างไวเหมือนกันก็เชียร์ว่าให้เลือก2ทางฮะใช้ตัวละครดาบใหญ่หรือว่าใช้ตัวละครธาตุหิน พวกนาเวียจงหลีเนี่ยจะเบรกโล่ได้ค่อนข้างง่าย แล้วพอมันล้มเนี่ยแล้วก็ set up ยัด damage ปิดบอสให้ทันได้เลยครบจบฮะซึ่ง damage เนี่ยเราใช้เป็นธาตุไหนก็ได้ จะเป็น damage จันทราก็ได้ Damage ไฟฟ้า damage ไฟ damage น้ำก็คือสู้ได้แล้วก็จบทันได้สบายๆฮะขอแค่เราเบรกโล่ได้ไวเบรกโล่ได้ต่อเนื่องเท่านี้ถือว่าครบจบแล้วห้องนี้ถือว่าผ่านไม่ยากเลยนะฮะ ในส่วนการเล่นละครรอบนี้คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ภาพรวมผมมองว่าเรื่องของบอสเนี่ยเราสู้ได้ไม่ได้ยากมากฮะแค่เก็บตัวละครธาตุน้ำมาล้างเกาะไฟห้องนกเก็บตัวละครธาตุหินมาล้างเกาะหินห้องสุดท้ายแล้วก็ห้องจันทราเนี่ยก็เก็บตัวละครแบกๆได้ไปแรงๆมาผมมองว่าเราผ่านได้ง่ายสบายๆแล้วบอส2ตัวแรกเนี่ยผมมองว่าบอสที่ค่อนข้างง่ายฮะน่าจะผ่านกันได้ไม่ยากอยู่แล้วฮะคร่าวๆภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้จุดที่ยากเนี่ยได้มาจุดเดียวเลยก็คือเรื่องของจำนวนตัวละครเนาะรอบนี้มีธาตุหินฮะบางคนเนี่ยแทบจะไม่มีตัวละครธาตุหินเลยทำให้เราต้องใช้ฮะแค่ธาตุไฟกับธาตุน้ำในการแบกเนาะตัวละครก็อาจจะไม่พอฮะผมมองว่ากับตัวละครพอน่าจะผ่านกันได้ไม่ยากอยู่นะฮะและก็ในส่วนเทคนิคการเล่นฮะใครที่เล่นแล้วรู้สึกว่า damage เราน้อย damage ไม่พอเราจบมอนไม่ทันเนี่ยแนะนำว่าให้ลองพยายามเลือก buff การ์ดฮะถ้าเกิดว่าเราเลือก buff การ์ดเนี่ยไปถึงเวล4ได้ damage จะ up ขึ้นมาค่อนข้างเยอะช่วยให้เราฮะจบ damage ได้ทันแบบมากๆเลยก็เชียร์ว่าให้ลองโฟกัสเลือก buff การ์ดด้วยนะฮะทีนี้ต่อไปสุดท้ายนะฮะเราจะมารับของรางวัลรอบนี้กันของรางวัลก็ได้เท่าเดิมเลยเราจะได้เพชรอยู่ที่ 1,000 เพชรฮะถือว่าค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ใครเก็บดาวครบเหมือนเดิมเลยเราจะได้ขวดอยู่ที่2ขวดนั่นเองฮะทีนี้ต่อไปฮะเราจะมาดูที่ท่า pose ท่า pose ใหม่เนี่ยจะมีอยู่ที่4ตัวละครเป็นหยางเฟยอัลบาโดป้านกแล้วก็ตัวของเฉินเหอก็4ตัวละครนี้เลยใครชอบตัวไหนก็อย่าลืมมาแลกกันไว้นะฮะและก็ต่อไปรางวัลสุดท้ายฮะอย่าลืมมาแลกกุญแจที่โหมดเอฟเฟกต์วิ่งด้วยนั่นเองเนาะสำหรับในส่วนการไกด์โรงละครรอบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะรอบนี้ถือว่าค่อนข้างตึงพอสมควรเพราะว่ามีธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุหินเนี่ยหลายๆคนตัวละครจะน้อยอาจจะตัวละครไม่พอได้ฮะแต่ว่าไฟกับน้ำเนี่ยถือว่าค่อนข้างแบกพอสมควรอยู่ฮะเรื่อง monster รอบนี้ mechanic เนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเลยก็คือเน้นใส่ตัวละครที่ปลดโล่มาปลดโล่ได้อัด damage ถึงก็คือครบจบแล้วเอาเป็นว่ารอบนี้เพื่อนคิดยังไงในส่วนของรอบนี้ยากหรือเปล่าผ่านกันไหมดาวครบหรือเปล่าฮะหรือมีเทคนิคอะไรดีๆอยากจะนำเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์กันได้ทางด้านล่างคลิปไปเลยสุดท้ายเช่นเคยฮะขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะใครจะไปเติมรอตู้กาชาครึ่งหลังใกล้มาแล้วเซียนมาพี่นิวเนาะก็ไปเติมรอกันได้ผ่านทางร้าน Easy Card เลยฮะและก็เช่นเคยใครชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วก็ผมนะบ๊ายบาย